คิดจะเจ้าชู้อ่ะเรียนรู้มาหรือยัง เขาไม่ได้ใช้แค่ความเก่านะแต่เขาใช้ประสบการณ์
คุณมีแฟนหรือยังอ่ะ
ใครจะมาสนใจผม
ฉันไง
ผมเป็นนักโบราณคดีนะครับ
ฉันอยากให้คุณมาค้นหาชีวิตฉัน
สิริสิริสิริถือศีลกี่ข้อสิริ
ปกติจะถือศีลห้าแต่ถ้าวันไหนแฟนชาวบ้านมาหาก็จะถือศีลสี่
ชื่ออะไรคะเนี่ย
หนูชื่อย่า
ย่าเหรอ
ใช่
พี่ชอบกินย่า
พี่เป็นควายเหรอ
คิดถึงเมื่อไหร่ก็บอกจะได้โกหกผัวว่าออกไปบ้านเพื่อน
มีแต่คนบอกว่าเราปากแซบอะ ขนาดปากยังแซบอะ อย่างอื่นจะขนาดไหนล่ะ
สิริสิริตอนเด็กๆสิริร้องเอาอะไรนะ
ตอนเด็กร้องเอามาม่า
แล้วตอนโตมาล่ะสิริ
ตอนโตมาร้องพี่จ๋าเอาไวไว
ขนาดเมื่อวานนี่นัดให้ผมไปหาถึงห้องเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
โอ้โห
ผมก็ไป
ว้าว
พอไปถึงห้องมันปุ๊บใช่ไหม มันก็เปิดตู้เย็นเลยเอาน้ำเย็นมาให้กินก่อนเลย
ชุ่มคอ
สักพักเอาแบรนด์มาให้กินอีกขวด
บำรุง
เดี๋ยวเดียวได้เรื่อง
ล่อกันแล้ว
มันให้ผมขนตู้ ย้ายบ้านก็ไม่บอก
ดีครับ เป็นอะไรเหรอครับ
เป็นลาวครับ
เป็น มันเป็นยังไงในเวลาเนี่ย
อ๋อคือว่าจังสี่ครับคุณหมอ
ครับ
ผมก็เป็นลาวครับอยากให้คุณหมอซอยรักษานะครับอยากหายเป็นลาวครับ
อยากหายเป็นลาวว่าสั้น
ครับ
เรา อีพอล่ะ
อีพ่อเป็นลาวครับ
อีพอกับเป็นลาว
ครับอีพ่อก็เป็นลาว
อีแม่
อีแม่เป็นลาวครับ
แล้วก็อีมึงอ่ะ
เอาผมก็เป็นลาวครับ คือว่าผมอยากเป็นลาวครับคุณหมอซอยรักษาเนี่ยฮะ
เรียบร้อย
อ๋ออยากจะบอกโอ้เป็นได้โอ้โหหมอก็ไม่ค่อยไม่ถนัดด้วยผมต้องเข้าถึงคนในหมู่บ้านนะฮะ
ตัวยายังมาไม่ถึงมั้งคะ
มีไหมจัดให้หายเป็นลาวนะ
ให้ค่อยทุเลาลงได้ค่ะ
อันนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นมากำเนิดนะฮะ
ครับเป็นกำเนิดครับ
ทั้งโคตรเง่าสักหลาดของคุณเลยนะฮะ มันรักษาคงยากอ่ะแต่ยาบรรเทาได้